เดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปปูกันเลยพี่วิลลี่อยู่ไหน
กลับบ้าน
พี่วิลลี่ไม่ต้องไปกับเขานะ
ฮะ
ผมกับพี่ไปไม่ได้
ผมจ่าผมเลยหมู่แล้ว
เขาถ่ายรูปหมู่ผม
เขาถ่ายพ่อหมู่
ผมก็จะ
เออผมจ่า ปีไหนจ้าคนสวย
สองพันเก้า
นี่มีทุกปีนะจ๊ะ
เอ๊ะดาอยู่ภูเก็ตค่ะบ้านดาอยู่ภูเก็ต
เอาเหรอ
ดาคนที่นั่น
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่บางเทา
อืม มีทุกรุ่นมีทุกรุ่นภูเก็ตไบวีค
ดาวมองมองอยู่แถวนั้นนะคะจำดาได้ไหม
อุ้ยตายแล้วทำมันเป็นขี้เมาหน้าตาอย่างนี้ไม่ใช่อะ
เอามาปากน้ำไก่นี่คล้ายๆกันเลยนะ ไอ้นี่ไอรอนฮอต
มันก็ทำไอ้เครื่องรางอินแดง
เครื่องรางอินแดง
เสียงดังแต่เช้าเลย ได้ได้เช้าเลย
บอยบอยมันออกตัวเลย
เสื้อเสื้อวินเสื้อวินไม่ได้บริจาค
แต่ว่าไม่บริจาคเหรอ จะประมูลแล้วเนี่ย โอ้คิดจะประมูลพอดี
สูง
ไปผลักกูไว้เชี่ยรถไอ้ห่าผลักกูไปเนี่ย เป็นดาดาไม่ยอมเป็นดาดาไม่ยอม เป็นดาดาไม่ยอม เป็นดาดาไม่ยอมก่อนนะมึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันผลักหัวกูเกือบทิ่มอ่ะ
เมื่อกี้ก็ใช้ตีนแม่ใช้ตีน
เข้าไปดูเสา
นั่งไหมลูกนั่งไหมคะนั่งไหม
เข้าออก
วันนี้เรามีความภูมิใจนะครับที่ได้ร่วมทำบุญกับชาววีราโก้นะครับไอ้ที่ขอพูดอะไรที่เป็นทางการหน่อยไม่ได้หรอวะ เรามีความยินดีนะครับในวันนี้นะครับที่ได้มาร่วมทำบุญกับชาววีราโก้นะครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะ
นี่ประธานรับรับปากแล้วไหม
เอาแล้ววีราโก้ยังไม่พูดอะไรหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อ่ะดังๆป๋าดัง
ๆดีมากเลย
ๆออกอากาศทั่วโลกป๋า
โลก
พูด
เรื่องในโอกาสที่ใกล้วาระปีใหม่นะครับทางคณะ วีราโก้ไทยแลนด์ก็ได้มา ร่วมกันทำบุญทำกุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ เพื่อ